สวัสดีครับก็ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะครับประจำวันที่สิบหกกันยายนนะครับสองห้าหกสี่นะครับก็สำหรับ ในรายงานลูกค้าตลาดหุ้นเช้านี้นะครับทางฝ่ายเราก็มองว่า เซ็ต Index นะครับน่าจะมีแนวโน้มที่จะผันผวนออกข้างนะครับในกรอบระหว่างหนึ่งหกสองศูนย์ถึงหนึ่งหกสามห้าจุดนะครับก็ต้องเท้าความไปในเมื่อวานนี้ก่อนนะครับว่าตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยก็ยืนอยู่ในแดนบวกได้แข็งแกร่งนะครับกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคส่วนใหญ่นะครับที่ วานนี้เนี่ยเขาก็ปิดตัวในแดนลบกันเป็นส่วนมากนะครับก็หลักๆแล้วกลุ่มที่หนุนตัว เซ็ต Index ขึ้นมาเมื่อวานนะครับก็จะเป็นกลุ่มค้าปลีกแล้วก็ตัว ไอ ซี ที นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็แม้ว่าจะมีปัจจัยเชิงบวกนะครับ หลากหลายเลยประมาณสักอย่าง สองสามข้อนะครับที่เราจะคุยกันแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยทางฝ่ายเราก็คาดว่านักลงทุนส่วนใหญ่น่าจะชะลอการลงทุนนะครับออกไปก่อนนะครับแล้วก็มุ่งความสนใจไปที่ ผลการประชุมเฟดในอาทิตย์หน้านะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้น่าจะเป็น ประเด็นหลักที่มีนัยสำคัญต่อตลาดหุ้นมากกว่านะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของประเด็นหลักๆในวันนี้ก่อนนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว ราคาน้ำมันดิบ นะครับที่ยังคงเดินหน้าไปต่อนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับหลังตัวสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐเนี่ยเมื่อวานเขารายงานออกมาต่ำกว่าคาดค่อนข้างมากนะครับก็ตัวสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐเมื่อวานเนี่ยก็รายงานออกมาลดลงอยู่ที่ หกจุดสี่สอง ล้านบาท ที่ตลาดคาดการณ์กันไว้ว่าจะลดลงราว สามจุดห้าสี่ ล้านบาร์เรลนะครับก็จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมากกว่ากันเกือบเท่าตัวนะครับแล้วก็ประกอบกับตัวภาวะ <coughs> ตึงตัวนะครับของตัวอุปทานน้ำมันในสหรัฐเองเนี่ยก็ คิดว่าทุกท่านก็คงทราบกันมาดีอยู่แล้วว่าในกรณีที่ พื้นที่ในอ่าวเม็กซิโกเนี่ยกำลังการผลิตน้ำมันเขามีการปิดตัวลงนะครับหลังจากที่ต้องไปเผชิญหน้ากับตัวพายุเฮอริเคนหลากหลายเลยนะครับก็ส่งผลให้ตัว ราคาสัญญาซื้อขายตัวน้ำมันดิบล่วงหน้า ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ปิดตัวที่ระดับ เจ็ดสิบสองจุดหกหนึ่ง นะครับดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับซึ่งก็เป็นคิดเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากวันก่อนราว สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้าในระยะสั้นนะครับทางฝ่ายก็เลยมองเป็น sentiment เชิงบวกนะครับต่อตัวราคาหุ้นกลุ่มพลังงานแล้วก็ตัวโรงกลั่นนะครับ <coughs> โอเคแล้วก็ประเด็นที่สองนะครับถัดไปก็ เป็นประเด็นเชิงบวกนะครับเกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยวของบ้านเรานะครับก็ต้องบอกว่า ตัวรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงท่องเที่ยวแล้วก็ตัวผู้ว่ากทมของเราเองเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็ได้ความว่าจะเปิดพื้นที่ ท่องเที่ยวนะครับในกทมเนี่ยทุกๆเขตเลยนะครับในวันที่สิบห้าตุลาคมเนี่ยให้ตัวนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาท่องเที่ยวได้นะครับก็โดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็มองว่า คาดว่านะครับเขาคาดว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยประชากรในกรุงเทพนะครับกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะได้รับวัคซีนครบสองเข็มนะครับแล้วก็เกิดเป็นภูมิคุ้มกันหมู่นะครับแต่ทีนี้นะครับถ้าเราไปดูตัวเลขนะครับ ปัจจุบันนะครับยอดการฉีดวัคซีนครบสองเข็มเนี่ยของเมื่อวานนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็สะสมอยู่ที่ สองจุดแปดหก ล้านรายนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราไปดู จำนวนประชากร ในกทมนะครับที่มีอายุเกินสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ยก็จะมีประชากรอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านคนนะครับแต่ถ้าอยากแต่ถ้าจะให้เกิดตัวภูมิคุ้มกันหมู่ได้เนี่ยคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว เจ็ดจุดเจ็ด ล้านเนี่ยก็จะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ครบสองเข็มเนี่ยเป็นจำนวน ห้าจุดสี่ ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนต่างระหว่างตัวที่ฉีดไปแล้วนะครับ สองจุดแปด ล้านนะครับกับอีกกับอีก ห้าจุดสี่ ล้านที่ ขอขอโทษนะครับกับ ห้าจุดสี่ ล้านที่เป็นจำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอหักลบกันเนี่ย ทำให้ยังขาด การฉีดวัคซีนอีกราวๆครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะเวลาสามสิบวันหลังจากนี้นะครับกรุงเทพเนี่ยจะต้องฉีดวัคซีนนะครับเร่งฉีดวัคซีนเข็มที่สองเนี่ยราว แปดจุดสี่ หมื่นรายต่อวันตัวเลขตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่ เราจะต้องติดตามทางฝ่ายจะต้องติดตามดูว่าจะสามารถที่จะฉีดได้ แปดจุดสี่ หมื่นรายต่อวันไปจนถึงวันที่สิบห้าตุลาคมไหมนะครับเพราะว่าเรายังมีระยะเวลานับจากวันนี้ไปอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับจึงจะทันตามกำหนดการเปิดเมืองที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผู้ว่ากทมเขาได้คุยกันไว้นะครับ ในภาพรวมนะครับจากประเด็นนี้นะครับทางฝ่ายเราก็มองเป็นบวกนะครับต่อหุ้นในกลุ่มเปิดเมืองนะครับที่มีสัดส่วนรายได้จากชาวต่างชาตินะครับก็บนยืนอยู่บนความคาดหวังนะครับว่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ดีขึ้นตามลำดับแม้แล้วก็ไม่มีการเร่งตัวของจำนวนผู้ติดเชื้อตามมานะครับโอเคแล้วก็ประเด็นถัดไปนะครับเป็นประเด็นคืบหน้าต่อเนื่องนะครับจากเมื่อวานที่ ได้รายงานไปในเรื่องของตัววัคซีนโมเดอร์นานะครับวันนี้ก็มีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับก็คือ กรณีที่ มีการประชุมนะครับระหว่างตัวองค์การเภสัชกรรมนะครับสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนะครับแล้วก็ตัวบริษัทซิลิกามานะครับที่เป็นผู้นำเข้าเนี่ยเขามีการประชุมกันแล้วก็เปิดเผยข้อมูลออกมาว่าตัว กำหนดการนะครับหมายส่งมอบตัววัคซีนโมเดอร์นาชุดแรกเนี่ยอันนี้เป็นของตัวโรงพยาบาลเอกชนก่อนนะครับโมเดอร์นาชุดแรกเนี่ยที่จะมาถึงตัวประเทศไทยเนี่ย เขาคาดว่าน่าจะเข้ามาได้ในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับแล้วก็จะทยอยส่งมอบนะครับทีละล็อตล็อตละ สามแสน โดสต่อสัปดาห์นะครับก็สุดท้ายแล้วเนี่ยจะสิ้นสุดนะครับไม่เกินในช่วงมีนาคมปีหกห้านะครับก็จะส่งครบตามกำหนดที่ตัวสมาคมโรงพยาบาลเอกชนนี่เขาได้เคยจัดสรรแล้วก็จองไปนะครับก็เบื้องต้นนะครับก็ตามในรายงานเนี่ยก็จะมีบอกว่าตัวสมาคม โรงพยาบาลเอกชนนะครับเขาก็ยังคงออกมายืนยันนะครับแล้วก็สร้างความมั่นใจว่าเดือนหน้านะครับตุลาคมเนี่ยน่าจะได้เริ่มฉีดวัคซีนโมเดอร์นาตามแผนแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญในคืนนี้ที่ยังน่าติดตามต่อนะครับก็จะมีเรื่องของตัวเลข Retail Sales นะครับแล้วก็ตัว Core Retail Sales ในเดือนสิงหาคมว่าง่ายก็คือเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับยอดการค้าปลีกการจับจ่ายใช้สอยในบ้าน ในของสหรัฐนะครับก็เบื้องต้นนะครับตลาดเขาก็ มีการคาดการณ์นะครับว่าจะหดตัวนะครับราว ศูนย์จุดแปด แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับส่วนตัวเลขที่สองที่น่าสำคัญที่ได้ติดตามและสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของตัว ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกนะครับก็ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ สามจุดสาม แสนราย นะครับสูงกว่าสัปดาห์ก่อนที่รายงาน สามจุดหนึ่ง แสนรายนะครับแต่ว่าในภาพรวมเทรนด์ก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาลงแม้ว่าอาจจะมีสะดุดเพิ่มขึ้นบ้างนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นภาพรวมของตัวลูกค้าตลาดหุ้นนะครับแล้วก็ส่วนในตัวของรายงาน Pick of the Day นะครับหุ้นที่แนะนำในวันนี้จะมีสองตัวนะครับก็เป็นตัวเอราวัณนะครับแล้วก็ เค ซี อี นะครับโดยเอราวัณเนี่ยในรายงานนะครับก็จะมีสอง bullet ด้วยกันนะครับที่สำคัญนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของตัวการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็จริงๆจะมีนอกนอกเหนือนะครับจากพื้นที่กรุงเทพแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ พูดคุยกันนะครับในวันที่สิบเจ็ดนี้จะให้เปิดพื้นที่เพิ่มเพิ่มอย่างอื่นอีกนะครับในอย่างเช่นตัวชลบุรีนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับเชียงใหม่นะครับแล้วก็คาดว่าจะเริ่มหนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศนะครับภาครัฐก็ช่วงนี้เราก็จะเห็นว่ามีออกตัวมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศมากขึ้นนะครับพวกโครงการ เราเที่ยวด้วยกันนะครับเฟสที่สามนะครับทัวร์เที่ยวไทยนะครับก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้นะครับก็ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปนะครับก็คงจะหนุนภาพของ sentiment ในการท่องเที่ยวให้ดูสดใสขึ้น นะครับส่วนตัวที่สองนะครับก็เป็นตัว เค ซี อี นะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของงบนะครับคาดว่างบตัว สาม คิว หกสี่ เนี่ยน่าจะเด่นที่สุดนะครับของ เค ซี อี เนี่ยน่าจะเด่นที่สุด ในกลุ่มนะครับทั้งจากยอดขายที่น่าจะบวกได้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับมาจากการปรับราคาขายนะครับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เงินบาทที่อ่อนค่านะครับแล้วก็ยังมองว่าน่าจะดีต่อเนื่องไปจนถึง สี่ คิว หกสี่ ด้วยนะครับจากการขยายกำลังการผลิตเพิ่มของตัว เค ซี อี นะครับ ส่วนเรื่องที่สองนะครับก็ มีคาดนะครับว่าการดำเนินงานปีหกห้าเนี่ยน่าจะยังดีต่อนะครับของตัว เค ซี อี ว่าน่าจะดีต่อจากปีนี้ที่อุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยจริงๆอาจจะมี สะดุดไปบ้างนะครับจากการขาดแคลนชิปนะครับแล้วก็ เค ซี อี เนี่ยแต่ว่าตัว เค ซี อี เนี่ยเขายังมี คำสั่งซื้อที่ยังล้นอยู่นะครับแล้วก็เน้นที่จะผลิตสินค้ามีตัวที่ตัวมีตัว margin เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ยังมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้ามาในปีหน้านะครับก็จะทำให้เก็บเกี่ยวผลบวกได้อย่างเต็มที่นะครับก็สำหรับ Pick of the Day นะครับจะมีสองตัวอย่างที่กล่าวไปคือตัว เอราวัณนะครับแล้วก็ตัว เค ซี อี ส่วน Technical Pick นะครับของวันนี้นะครับก็จะมีตัว ที ยู นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับแล้วก็ เอ ซี อี ทั้งสามตัวเป็นแนะนำซื้อนะครับถัดไปก็เป็นหุ้นหลายตัวครับ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในตัวของ เซเป้ นะคะ โดยแม้ว่ายังคงต้องเผชิญกับปัญหาตู้คอนเทนเนอร์ที่ขาดแคลนนะคะ หรือว่าค่าระวางเรือสินค้าที่แพงขึ้นนะคะ แต่ว่า ตลาดส่งออกยังฟื้นตัวได้ดีต่อเนื่อง Q on Q นะคะ แทบในทุกตลาดนะคะ ยกเว้นในตลาดของเอเชียนะคะ หลักๆก็มาจากตัวสถานการณ์โควิดในหลายประเทศที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงของ High Season ของส่งออกนะคะ รวมถึงปัจจัยหนุนจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะคะสำหรับในประเทศนะคะ แนวโน้มยอดขายเดือนกันยายนก็เริ่มดีขึ้น M on M นะคะ จากที่ภาครัฐผ่อนคลายมาตรการมากขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้คนออกนอกบ้านแล้วก็มีการบริโภคและจับจ่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวสำหรับผลิตภัณฑ์กัญชงนะคะ ก็น่าจะเห็น เครื่องดื่มผสม ซี บี ดี ออกมาเร็วสุดในไตรมาสสี่นี้นะคะ แต่ว่าอย่างช้าก็ไม่น่าจะเกินไตรมาสหนึ่งของปี หกห้า นะคะ หลังจากที่ได้รับการปลดล็อกแล้วตามประกาศของสาธารณสุขนะคะ ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะ สำหรับแนวโน้มกำไรไตรมาสสามนะคะ โดยแม้ว่าทางฝ่ายจะคาดทรงตัว year on year นะคะ จากต้นทุนตัวเม็ดพลาสติกที่เพิ่มขึ้นนะคะ จากว่าใช้สต็อกราคาสินค้าเก่าหมดแล้วนะคะ แต่ว่า Q on Q ยังฟื้นตัวได้ดีนะคะ ตามตลาดส่งออกที่ฟื้นตัว แล้วก็ในประเทศที่เริ่มดีขึ้นนะคะ ตั้งแต่ช่วงปลายไตรมาสนะคะ ทางนี้ทางฝ่ายยังคงประมาณการและราคาพื้นฐานเดิมที่ สามสิบสี่ บาทค่ะ แนะนำซื้อ
ค่ะ ต่อมาก็เป็นอัปเดตของตัว Infraset นะคะ ก็แนวโน้มผลดำเนินงานครึ่งปีหลังนะคะ ก็ทางฝ่ายมองว่าคาดจะดีกว่าครึ่งปีแรกนะคะ ก็รับมาตรการผ่อนคลายที่มากขึ้นนะคะ ก็ ในส่วนของตัวนี้เองจะส่งผลในส่วนของการกลับเข้าพื้นที่หน้างานได้นะคะ ก็จะทำให้ในส่วนของการรับรู้ปริมาณงาน backlog ในมือเนี่ยที่มีอยู่นะคะ ก็จะรับรู้ได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งณสิ้น สอง คิว หกสี่ เนี่ยทางด้านบริษัทก็มี backlog อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบหกจุดหนึ่งหก ล้านบาทนะคะ ในขณะที่อัตรากำไรขั้นต้นก็คาดจะดีขึ้นนะคะ จากประสิทธิภาพในการบริหารต้นทุนนะคะ ที่มีความแม่นยำนะคะ ตลอดการส่งมอบงานเนี่ยหากสามารถทำได้เร็วกว่าแผนที่กำหนดไว้นะคะ ก็จะเป็นส่งผลดีต่อตัว gross margin ได้นะคะ นอกจากนี้เองก็จะมีโครงการใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบริษัทก็มีทั้งที่เซ็นสัญญาแล้วก็เริ่มงานแล้วนะคะ รวมถึงอยู่ระหว่างการเจรจา แล้วก็คาดจะเซ็นสัญญาพร้อมเริ่มรับรู้รายได้บางส่วนในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในคราวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวรูปแบบการรับรู้รายได้ในส่วนของธุรกิจนะคะคือธุรกิจของ Infraset เองเนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์กับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะโดยเฉพาะในส่วนของตัว Data Center นะคะที่คาดจะเติบโตนะคะตามปริมาณการใช้งานที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของการเติบโตของธุรกิจ Cloud Service เองก็คาดจะมาแรงนะคะเพราะผู้ประกอบการหลายรายเนี่ยก็เริ่มที่จะหันมาใช้นะคะเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้าน ไอ ที ที่ประหยัดลงไปได้มากนะคะทั้งในแง่ของการก่อสร้างแล้วก็ดูแลรักษานะคะตรงนี้เองนะคะก็ถือเป็นบวกต่อตัวทางด้าน In เอ่อ Infraset นะคะในแง่ของบริษัทเนี่ยมีการก่อสร้างรับรับก่อสร้างในส่วนของศูนย์ Data Center นะคะโดยรูปแบบการให้บริการเนี่ยแต่เดิมทีนะคะก็อาจจะเน้นใช้เงินของผู้ว่าจ้างนะคะรับออกแบบแล้วก็ก่อสร้างนะคะก็รับรู้ตามความสำเร็จของงานนะคะแต่ ปัจจุบันนะคะบริษัทก็เพิ่มโอกาสนะคะด้วยการจัดทำรูปแบบเป็นสัญญาเช่าทางการเงินนะคะก็คือเอ่อเป็นลักษณะที่ทางด้านบริษัทเองจะเป็นผู้ลงทุนก่อสร้างแล้วก็ดูแลจัดการศูนย์ Data Center ให้กับผู้ว่าจ้างนะคะพร้อมทำสัญญากับผู้ว่าจ้างเพื่อให้ผ่อนชำระเงินภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะหลังจากนั้นก็ให้มีการโอนกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์ต่อไปนะคะซึ่งในกรณีนี้เองเนี่ยถือว่าไม่เพียงแต่จะเป็นการขยายฐานลูกค้านะคะที่มีความต้องการใช้ศูนย์ Data แต่ติดขัดปัญหาเรื่องเงินทุนแล้วยังเป็นโอกาสนะคะสำหรับบริษัทที่อยากจะขยายประกอบธุรกิจให้เช่าศูนย์ Data Center เพิ่มเติมนะคะต่อยอดการบริการให้กับ ฐานลูกค้าที่มีอยู่นะคะซึ่งรูปแบบของตัว Data Center เองปัจจุบันก็มีการนำเสนอนะคะทั้งในรูปแบบของการก่อสร้างเป็นตัวอาคารซึ่งก็เป็นขนาดใหญ่หรือเป็นการดัดแปลงจากตู้คอนเทนเนอร์นะคะที่เรียกว่า Prefabricated Data Center นะคะก็ตรงนี้เองก็จะเป็นตัวที่จะช่วยหนุนในส่วนของการเติบโตรายได้ในอนาคตของบริษัทด้านบริษัทเองก็จะมีสัดส่วนรายได้ที่เป็น recurring มากขึ้นนะคะจากการรับรู้รายได้ในส่วนของค่าดูแลการจัดการตลอดระยะเวลาสัญญาเช่านะคะปัจจุบันบริษัทก็มีการเจรจาอยู่กับลูกค้าสองรายนะคะซึ่งทางฝ่ายก็มองว่าคาดจะปิดดีลได้นะคะภายในปีนี้นะคะ นอกจากนี้เองนะคะธุรกิจโทรคมนาคมก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่คาดจะหนุนการเติบโตนะคะจาก รูปแบบเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการพัฒนานะคะก็ทำให้ตรงนี้เองทางด้าน Infraset ก็จะมีโอกาสได้งานจากผู้ว่าจ้างนะคะซึ่งจะเป็นในส่วนของทั้งการลงทุนใหม่เองหรือการอัปเกรดอุปกรณ์ระบบนะคะโดยมองว่าภาพการลงทุน ไอ ที ปีหน้าก็คาดจะมีปริมาณงานที่มากกว่านี้นะคะมากกว่าปีนี้เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่างานประมูลหลายงานเนี่ยมีการถูกเลื่อนนะคะเนื่องจากในส่วนของตัวภาครัฐเองแล้วก็ภาคเอกชนนะคะมีการลดลบลงทุนเพราะว่าได้ผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าธุรกิจ Data Center ทางฝ่ายก็มองเป็นธุรกิจที่คาดจะมาแรงนะคะแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะทำให้เกิดขึ้นนะคะก็ ทำให้ทางฝ่ายมองนะคะว่ารูปแบบการนำเสนอของสัญญาเช่าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถือเป็นโอกาสในการขยายฐานบริษัทของลูกค้านะคะแต่หากในส่วนของตัวความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะคะจากการที่จะต้องลงทุนก่อนเนี่ยทางฝ่ายก็มองว่าอาจจะถูกหักล้างได้นะคะด้วยในส่วนของการนำสินทรัพย์ดังกล่าวเนี่ยมาขายทอดตลาดได้หากผู้ว่าจ้างเนี่ยมีการผิดนัด สัญญาชำระเงินหรืออาจนำมาต่อยอดเป็นธุรกิจให้เช่า Data Center ในอนาคตเหมือนที่ปัจจุบันทางด้าน ไอ เทล ก็ดำเนินธุรกิจอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะอย่างที่กล่าวไปว่าการเติบโตเนี้ยจะเห็นภาพชัดเจนนะคะในปีหกห้านะคะดังนั้นในส่วนของตัวกำไรสุทธิปีหกสี่เนี่ยทางฝ่ายเนี่ยมีการปรับขึ้นก็จริงนะคะแต่ว่าเป็นการปรับขึ้นในส่วนของตัว Gross Margin ที่คาดจะดีขึ้นนะคะแต่ก็จะจากการในส่วนของตัวการเน้นต้นทุนแล้วก็การส่งมอบงานที่เร็วขึ้นก็จะทำให้ตัวภาพ Gross Margin ที่ดีขึ้นนะคะส่วนปีหกห้าเองทางฝ่ายก็ปรับกำไรสุทธินะคะขึ้นเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้านนะคะเพื่อรับโอกาสดังกล่าวนะคะแต่ ก็จะหนุนในส่วนของตัวรายได้เนี่ยคาดเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นกรอบบนของที่บริษัทตั้งเป้าไว้นะคะแล้วก็ประเมินราคาพื้นฐานใหม่นะคะเป็น แปดบาทสิบห้า สตางค์นะคะจากเดิมที่ สี่บาทห้าสิบหก สตางค์นะคะหลังปรับในส่วนของ Relate พี อี ขึ้นนะคะเป็น ยี่สิบสี่ เท่านะคะก็เทียบเท่ากับ พี อี จี นะคะที่ หนึ่ง เท่าของกำไรสุทธิปี หกห้า นะคะแล้วก็ทางฝ่ายก็ปรับเพิ่มคำแนะนำนะคะจากขายก็ขึ้นมาเป็นถือนะคะแต่ทั้งนี้นะคะเนื่องด้วยการประเมินราคาพื้นฐานด้านต้นเนี่ยไม่ได้รวมผลกระทบจากการที่บริษัทจะขึ้น เอ็กซ์ วอร์ นะคะวันที่ สิบสี่ นะคะก็จะมีในส่วนของตัวการให้อัตราส่วนหุ้นสองหุ้นเดิมต่อหนึ่ง หนึ่ง warrant นะคะก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะแลกซื้อหุ้นใหม่สองบาทภายในระยะเวลาสองปีตรงนี้เองนะคะทางฝ่ายก็มีสมมติฐานเพิ่มเข้าไปนะคะว่าผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยจะมาแลกซื้อหุ้นในปีหกห้าเนี่ยคือครึ่งหนึ่งของจำนวนหุ้นที่ออกใหม่นะคะเพราะฉะนั้น ราคาพื้นฐานใหม่สิ้นปีนะคะหากรวมผลกระทบของ warrant นะคะ จะอยู่ที่หกบาทสิบสตางค์นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนในตัวของ Bluebik นะคะที่วันนี้จะมีการเข้าซื้อขายวันแรกนะคะก็ธุรกิจก็จะเป็นธุรกิจที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์นะคะการจัดการนวัตกรรมและเทคโนโลยีและก็ธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะโดยมีการแบ่งประเภทการให้บริการก็จะมีการให้คำปรึกษาด้านกลยุทธ์การจัดการนะคะการบริหารโครงการเชิงยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบดิจิทัลและให้คำบริการปรึกษาด้านเทคโนโลยีนะคะการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่และวิเคราะห์ข้อมูลชั้นสูงด้วย เอ ไอ นะคะแล้วก็การจัดหาและบริหารบุคลากรชั่วคราวด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะในส่วนของตัว ไอ พี โอ นะคะก็จะเสนอขายจำนวนทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านหุ้นนะคะที่ราคา สิบแปด บาทนะคะก็จะทำการซื้อขายในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะคะกลุ่มเทคโนโลยีนะคะเงินที่ได้นะคะจะนำไปใช้ในการว่าจ้างบุคลากรแล้วก็เสริมสร้างทักษะด้านเทคโนโลยีให้กับบุคลากรรองรับการขยายตัวของธุรกิจนะคะใช้พัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลนะคะรวมไปถึงการพัฒนาและปรับปรุงซอฟต์แวร์สำหรับการใช้งานภายในองค์กรแล้วก็การขยายพื้นที่สำนักงานแล้วก็การลงทุนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในขณะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนเพื่อดำเนิน กิจการของบริษัทต่อไปนะคะสำหรับแนวโน้มกำไรที่ผ่านมานะคะถ้าหากสะท้อนไปในส่วนของภาพสามปีจะเห็นว่ามีการเติบโตที่ต่อเนื่องขึ้นนะคะก็ได้แรงหนุนจากการพัฒนาขององค์กรต่างๆที่มีการปรับตัวเข้าสู่ยุคเทคดิจิทัลมากขึ้นนะคะก็ทำให้บริษัทเนี่ยได้รับงานว่าจ้างที่ปรึกษามากขึ้นนะคะโดยในช่วงของหกปีหกเดือนแรกของปีหกสี่เนี่ยบริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่สามสิบล้านนะคะก็เติบโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะคะก็รับกับรายได้ที่ยังเพิ่มขึ้นตามปริมาณงานโครงการที่มากขึ้นนะคะถึงแม้ภาพในส่วนของความสามารถทำกำไรจากอัตรากำไรสุทธิเนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงนะคะมาอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก ยี่สิบแปดจุดเก้าสอง ในช่วงของ สอง หก เอ็ม หกสาม นะคะแต่เป็นเพราะในส่วนของตัว เอส จี เอ ที่สูงขึ้นตามจำนวนพนักงานที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเตรียมตัวเข้าตลาดนะคะแต่หากเทียบกับภาพทั้งปีของตัวปีหกสามเนี่ยอัตรากำไรสุทธิเนี่ยก็ถือว่ายังสูงกว่าปีหกสามที่ทำได้ ยี่สิบสองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับความเสี่ยงด้านการดำเนินงานของตัว Bluebik นะคะก็จะมีในส่วนของการเปลี่ยนแปลงจากเหตุปัจจัยภายนอกนะคะการพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่ความไม่สม่ำเสมอของรายได้แล้วก็ความเสี่ยงจากสภาพคล่องทางการเงินนะคะ Market Consensus ให้ราคาพื้นฐานของ Bluebik ไว้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม บาทค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ เอ่อถ้ามองในส่วนของภาพรวมนะคะเรามองว่าราคาทองคำเองเนี่ยยังคงแกว่งตัวนะคะต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะคะก็เอ่อดูเหมือนว่ายังไม่ผ่านขึ้นไปยืนระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญได้อย่างแข็งแรงนะคะแล้วก็ เอ่อเมื่อคืนนี้เนี่ยอาจจะมีจังหวะดีดขึ้นไปแต่ว่าก็ เอ่อเผชิญแรงขายทำกำไรออกมานะคะลงมาเทสแถวระดับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ภาพโดยรวมเนี่ยเรามองว่าระหว่างวันเนี่ยวันนี้น่าจะยังแกว่งตัวลักษณะไซด์เวย์นะคะต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์อยู่ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของแรงขายทำกำไรที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อคืนนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นท่ามกลางเม็ดเงินส่วนหนึ่งนะคะที่กลับเข้าไปเก็งกำไรในตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐนะคะแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงอย่างตัวน้ำมันเองนะคะแล้วก็หุ้นพลังงานเนี่ยค่อนข้างโดดเด่น ในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะก็ปรับตัวขึ้นตอบรับในเรื่องของตัวเลขการผลิตในฝั่งสหรัฐที่ออกมาสดใสกว่าที่คาดนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวหุ้นพลังงานที่ดีดตัวขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการตอบรับในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะที่เดินหน้าปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ โดยในส่วนของตัวเวสเท็กซัสเองเนี่ยก็ขึ้นมาเหนือระดับประมาณเจ็ดสิบสองเหรียญต่อบาร์เรลนะคะ เป็นการตอบรับในเรื่องของรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบในฝั่งสหรัฐนะคะประจำสัปดาห์ที่ปรับตัวลดลง มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์ค่อนข้างมากนะคะโดยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยลดลงมา หกจุดสี่สอง ล้านบาร์เรลนะคะจากที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลง สามจุดห้าสี่ ล้านบาร์เรลนะคะ
ตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้ความต้องการที่จะเข้าไปเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยกลับมาเป็นแรงกดดันกับสินทรัพย์ปลอดภัยต่างๆนะคะ ในส่วนของตัวบอนด์ยิลด์ของสหรัฐเองเนี่ยอายุสิบปีก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่าเห็นแรงขายในส่วนของบอนด์ออกมานะคะแล้วก็ตัวดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยมีการอ่อนค่าลงมาเทียบจากค่าสกุลเงินสำคัญนะคะ ถึงแม้ว่าถ้าดูในส่วนของการเคลื่อนไหวเนี่ยอาจจะไม่ได้ รุนแรงมากนักนะคะทั้งในส่วนของตัวบอนด์ยิลด์ที่ขยับขึ้นหรือว่าในส่วนของดอลลาร์ index เองที่อ่อนค่าลงมานะคะแต่ว่าในเรื่องของตัว เม็ดเงินเองที่กลับเข้าไปเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงเองเนี่ยก็ถูกสะท้อนออกมาจากแรงขายในส่วนของกองทุน อี ที เอฟ ด้วยส่วนหนึ่งนะคะในส่วนของกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะ อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่ก็มีการปรับลดทองคำในมือลงมาอีก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตันนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเราเลยมองว่าน่าจะจับตาในส่วนของทิศทางการเคลื่อนไหวของตัวตลาดหุ้นแล้วก็ในส่วนของตัวราคาน้ำมันกันอย่างต่อเนื่องนะคะขณะที่ นักลงทุนเองเนี่ยต้องบอกว่าณชั่วโมงนี้ก็ยังดูมีความไม่มั่นใจนะคะต่อ ทิศทางของตัวนโยบายทางการเงินของตัว ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอยู่ว่า สำหรับการประชุมในสัปดาห์หน้าเองเนี่ยจะมีการประกาศในเรื่องของการปรับลดวงเงิน คิว อี ออกมาเลยหรือเปล่านะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ประกาศออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างมิกซ์นะคะก็บางส่วนออกมาสดใสหรือบางส่วนก็ออกมาค่อนข้างแย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะโดยในส่วนของคืนนี้เองเนี่ยก็มีตัวเลขหลายๆตัวให้ จับตากันนะคะทั้งในเรื่องของตัวเลขค้าปลีกเองนะคะอันนี้คาดการณ์ว่าจะออกมาค่อนข้าง ดีนะคะมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างนะคะจากตัวเลขเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับตัวเลขเดือนสิงหาแต่ว่าในเรื่องของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะแล้วก็ตัวเลข Fed Manufacturing นะคะ Index จากฟิลาเดลเฟียนะคะตรงนี้ก็ มีแนวโน้มจะออกมาในทิศทางที่ชะลอลงนะคะหรือว่าออกมาในทิศทางที่ดู อ่อนแอกว่าที่ ตลาดมองเอาไว้นะคะทำให้มองว่าภาพของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกมาแล้วก็คาดการณ์ในเชิงที่ ค่อนข้างจะมิกซ์ทั้งบวกแล้วก็ลบเนี่ยอาจจะทำให้ตัวราคาทองคำเองเนี่ย ยังไปไหนได้ไม่ไกลนะคะแต่ว่าเรายังมองว่าในเรื่องของความกังวลที่เกิดขึ้นว่าในส่วนของเฟดเองยังมีโอกาสที่จะประกาศในเรื่องของการปรับลดวงเงิน คิว อี ออกมาเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่แคปในส่วนของตัว upside นะคะแม้ว่า downside เองเนี่ยตรงนี้ดูเหมือนว่าก็ลงไปได้ค่อนข้างจำกัดเหมือนกันเพราะว่าอาจจะเห็นในส่วนของดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงมานะคะ โดยถ้ามองในส่วนของภาพการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำเนี่ยระหว่างวันเนี่ยเรามองว่าอาจจะแกว่งในกรอบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ ร้อยเก้าสิบแปด นะคะ หรือว่าถ้าผ่านแนวต้าน หนึ่งเจ็ดเก้าแปด ขึ้นไปเนี่ยก็จะติด หนึ่งพันแปดร้อยสาม นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว จี โอ ยู สองหนึ่ง เนี่ยเทรดใกล้ๆ spot นะคะ เทรดเป็นพรีเมียมแค่ประมาณ หนึ่ง เหรียญ ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยอาจจะยังเน้น trading ระหว่างวันไปก่อนนะคะ จี โอ ยู สองหนึ่ง เนี่ยแนะนำให้เก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อในกรอบประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ